สวัสดีสำบายดีตอนแรกพี่น้องครับบรรยากาศ ตั้งหันตั้งเวทีครับ ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้อง ตอนนี้หกโมงแรงแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงหกโมงแรงครับ คืบหน้าเดินหน้าไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเฮ็ดไปเนี่ยเศร้าไปเนี่ยครับงานมืออื่นครับ อันนี้ก็เหลือแต่ฟ้อหน้านี่แหละ โอ้ขึ้นเวทีแล้วเหรอครับแต่ว่าเหลือต่อฟ้อหน้าครับ พอเตรียมเราเอาอันนี้มาติด <coughs> เราบอก ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มา
<laughs> เอาไปไหมเขา
โอ้ยเขียวเลยแหละ
เออ
นั่นแหละแนวมันเรียนสบายใจ
ไปอันไปอัน ไปโอนไว้แล้ววันนี้มันว่าท่านได้เด็กเขา
เขาก็ก็ยี่เรียนอย่างคือไม่เห็นในเสือขั้น
เพิ่งซื้อมาแล้วครับ
วันที่เอามาใหม่ติ
ซื้อซื้อซื้อมามาเล่นอันนี้แหละเวทีนี่แหละ
อ๋อเขียวเลย
วันนี้มันว่าท่านได้อันนี้เนี่ยล้อเอาอันนี้อยู่นี่
สุดยอดสุดยอดเว้ย
ล้อไปนี่
ใส่ใส่เหล็กเหล้ามือแรกนะฝั่งมันก็เหล็กสวยงามมากแต่ป๊าบเลี้ยงถือว่าถือว่าเลี้ยงเลยนี่พอนี่
ล้อเอาดีกว่าไหม เออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลยนี่นี่
แม่น
โอ้พี่น้องเลขงามครับเลขพอแต้ม
ไอ้คือล้อเอาเลขนี่แหละก็มีได้อยู่นี่
ใส่เลยมือแรกใส่เลยใส่เลยสุดยอดเลขงามไหม
<laughs> เนี่ย เออ
แต่จัดเลี้ยงกันคือเลี้ยงกันเลยเนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
สี่ห้าเออ หกเจ็ดแปดเก้าเนาะ
เมียนครับเลี้ยงกันเลย
<laughs>
โอ้สุดยอดครับรถ
เอาไปนี่ตีให้เขากันนะ
รถพ่อแต้ม ครับ รถพ่อแต้มเอามาขนไว้ที่ครับคันนี้ เอาทะเบียนมาใส่พร้อม แก้ว บรรยากาศช่วงเข้าแรงครับตอนนี้กำลังสิลงหันมิก ลงหันมิกครับพี่น้อง ทีมงาน อันนี้คือดังไฟสีข้วนๆหอมๆมาเนี่ย เอาปลาหมึกแห้งมาจี้ไหมครับ มีว่าสันบ่มีติคือว่าบอกพ่อซื้อมานำ โอ้ยแนวกินแซ่บเลยปลาหมึกแห้ง บ่ฮ้อนติบัดเฮ็ดงานแล้วเลี้ยวแล้วติ โอ้ยขันบรรณคอนว้อยหน่อยพี่น้อง ลูกสร้างสุข <laughs> พอเป็นสร้างลูกก็เป็นสร้างน้ำนี่ ความคืบหน้าของทีมงานครับพี่น้อง หกโมงกว่าครับพี่น้อง แต่ว่าก็คันมีไฟมีหยังเขาเจ้าก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละมันบ่ฮ้อนเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพุ่นล่ะเอาแผนกติดตั้งจอจอลงแล้วตัวนี้นะ โอ้มาครับเพิ่นเอาจอลงแล้วครับ แผนกติดตั้งจอ แอล อี ดี กำลังสิเอาจอลงครับ เฮ็ดแล้วก็แล้วเนาะ มื้อนั้นก็สิช้าไอ้มันนั่น ทีมเพิ่นว่าทีมฉากไป ติดตั้งก่อน แต่ก็บ่ผิดดอกครับเพิ่นว่าเพราะว่ามันเป็นงานแรกมื้อนั้นเนาะ แล้ว ทีมจอก็เอาเข้าเอาอั่นของขึ้นบ่ได้มันกักกัน เทิงสถานที่มื้อนั้นมันติด ติดโบสถ์ติดหยังรถเข้าออกบ่ค่อยสะดวกปานใดพี่น้องมื้อนี้สะดวกคัก จวดจ๊าด บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องช่วงหกโมงกว่าแล้วตอนนี้ แผนกตั้งติดตั้งฟอหน้าครับ ตั้งฟอหน้าครับเป็นอันเวทีเป็นชุดเดียวกันนี่ครับพี่น้อง บ่คือจั่ง ที่พี่น้องคุณตาที่เห็นอยู่วงหนึ่งเนาะ วงหนึ่งสิมีแผนกติดตั้งฟอหน้าต่างหากเด้ ครับประดับอันเป็นอันเดียวกัน แต่เวทีก็เฉพาะเวทีครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดฟอหน้านำครับ วันนี้ก็ได้บุคลากรมาเพิ่มอีก คนงานมาเพิ่มอีกสาม จากมื้อนั้นเจ็ดแปดก็เป็นสิบเอ็ดแล้วครับเออไข้ขึ้นกว่าเก่าอยู่บัดนี้ ไข้ขึ้นกว่าเก่าอยู่เป็นสิบเอ็ดแล้วล่ะทีมเวที สิได้เร็วขึ้นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ พระเจ้าเฮ็ดเลยติ
เฮ็ดเลยพ่อ
เออเฮ็ดโลดมันบ่ฮ้อนยาม
แม่นครับ
เฮ็ดเลยก็ดี
มันจะบ่ถ่ายบ่เสามันจะบ่ต้องเร่งแฮงนะ
ครับครับ ไปเบิ่งทีม ไปเบิ่งทีมตั้งฮ้านมิกครับ ค่ำมาก็อากาศเป็นรูปเย็นๆมาแหน่ แต่ว่า บ่ถึงกับนั่นหลายครับพี่น้องวางบ่ายแก่ๆว่าหั่น ฟ้าร้องมาลึงตึงตั้งมาครับ ทำทรงคือฝนสิตกนี่ล่ะบัดนี้แปลนเอิดเติดครับบัดนี้ ตั้งฮ้านมิกครับ ฮ้านมิก ฮ้านมิกเพิ่นก็ติดตั้งไฟนำครับติดตั้งไฟฮ้านมิกแล้วก็ตู้ลำโพงครับ บุญกฐินงานกฐินเจ้าภาพเดียว ยินข่าวว่าเป็นเจ้าภาพทางเมืองนอกพุ่นล่ะครับ เขาหันเพิ่นก็ย่างออกมาจอบเบิ่งเวทีอยู่ นี่ครับอยู่หม่องไฟสว่างนี่ครับเฮียนเจ้าภาพ ย่างไปนี่ประมาณสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรครับ อยู่หม่องไฟแสงสีนี่แหละครับ หันหน้าไปทางบ้านเจ้าภาพเสดิร์ดร้อยเปอร์เซ็นต์มื้ออื่น เครื่องเสียงอัดเต็มจัดหนักเลยเพราะว่ามันอยู่เดินเลยครับ อยู่เดินล่ะ สถานที่ก็กว้างขวางดีสะดวกสบายดี ช่วงหกโมงแลง พี่น้องอย่าลืมเด้อไปทะเบียนไม่รถพ่อแต๋ม จัดไปจัดไป สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพุ่นเนี่ย ทะเบียนไม่เรางามงามบ่ <laughs> มักมักตัวไหนเอาเลย อันนี้เป็นเสาทัดไฟหน้าเวทีครับไฟส่องหน้าเวที นั่นขึ้นครับ ไปแต่ละหม่องแต่ละบ่อนสถานที่ก็บ่คือกันเนาะคันได้หม่องซี้มันก็สะดวกสบายโพดแล้วครับ ลานปูนกว้างขวางดี ทั้งหม่องก็เทิงขี้ตมเทิง ต้นไม้มีสิ่งกีดขวางหลายเนาะอันนี้สบาย มาตรฐานครับมาตรฐาน ครับ ช่วงหัวค่ำครับบรรยากาศช่วงหกโมงกว่าครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมขอบคุณที่ติดตามครับ ง่ายมาอยู่ลำเพลินโชว์แล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางเพชรบ้านแพงก็ได้ ก็วงเดียวกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง กดติดตามเบิ่งให้แน่ พ่อใหญ่วันลำเพลิน Official คือเก่าช่องเก่าครับบ่ได้เปลี่ยนแปลงหยัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปูน